ครับ
แต่แกอยู่ในไลน์กลุ่มไลน์ใช่
ครับเขาถูกประมาณเท่าไหร่ครับพี่ขิง
เขาบอกว่าเขาซื้อ100 คูณ 100หนูไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่
100 คูณ 100 3ตัว100คูณ100
สามตัวแล้วก็ได้สามตัวได้สองตัว
ครับ
แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรไปกลับด้วยอ่ะ
โอ
ก็คือแก้ซื้อกลับ
3 ตัว
เออ
528 582
3 ตัวตรงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกสามตัวตรงแล้วก็สุก
100คูณ 100ก็45,000ประมาณนี้
40,000ป๊าด
45,000แล้วก็ได้สองตัวด้วยแล้วก็ได้ที่ว่าแบบแกเล่นอย่างเงี้ยแกส่งบิลมาให้ดูก็คือ825แล้วก็528แล้วก็กลับไปกลับมา
เออ โอ้
ด้วยตัวกลับด้วย
เออคิดว่าน่าจะอย่างต่ำต้องมีแสน 200,000ขึ้นเออ
มีโต๊ดด้วยเนาะ
ใช่มีโต๊ะโดนโต๊ะโดนเต็ง
ค่ะ
คิดว่าอย่างต่ำต้องมีเงินแสนนะครับเนาะเพราะมัน 3ตัวตรงแล้วก็
ใช่
ค่ะ
โต๊ดด้วย
อืม
เออ
ได้สองตัวด้วยอย่างเงี้ย
เออ
แกได้เยอะอยู่
ครับ
เลข
ก็เป็น
เลขธูป
สวัสดีครับสวัสดีพี่ขิงนะครับผมสวัสดีครับผมก็วันนี้มาตามแนวทางมาขอแนวทางของพี่ขิงชุดต่องวดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็คือออก50ตรงๆเลยใช่ไหมครับพี่ขิง
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ออก50เขาถูกกันเยอะไหมครับพี่ขิง
ก็ถูกเยอะนะคะFC โทรมาก็ถูกเยอะแต่ว่า
อืม
เขาถูกลอตเตอรี่
โอ้ห้าตัว50นี่ใช่ไหมครับพี่ขิง
ใช่ค่ะคนที่ว่าโทรมาถูกลอตเตอรี่5 ใบ
โอ้5ใบ
แล้วก็ถูกของครูเบนด้วย 52
อืม ถูก ถูกของครูเบนด้วยแล้วก็ถูกของพี่ขิงด้วย50กับ52
ใช่
เท่ากับถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าครับผมเพราะว่าฮะของครูเบนนี่ให้52ตรงๆของพี่ขิงก็ให้50ตรงๆอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับก็วันนี้ก็มาตามแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมเป็นสูตรตารางเมื่อกี้นั่งคุยกันว่าเราจะเอาเป็นจดซ้ำดีไหมหรือว่าจะเอาเป็นแบบไม่ต้องจดซ้ำ เนาะ
ใช่
ก็คือก็เลยคุยกันว่าเอาซ้ำดีกว่าเพราะว่ากลัวถ้าว่ามันออกเบิ้ลมามันจะหลุดอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สมมติเราจดซ้ำไปอย่างเงี้ยถ้าเบิ้ลมาก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
เหมือนงวดที่แล้วมีเบิ้ล99เนาะ
เออ
ใช่
เผื่อมันออกเบิ้ล
ครับผมก็เอาเป็นตัวกันไว้ก็ดีก็เลยแบบ
นะคะ
เอาเป็นอันนี้ไปด้วยเขียนเบิร์นไปด้วยแต่ถ้าว่าเราไม่เขียนตัวซ้ำเข้าไปเนี่ยมันจะเหลือเลขในตารางกี่ตัวครับ
ไม่เกินสี่ตัว
ไม่เกินสี่ตัว
เพราะว่าหัวท้ายกลาง
โอ
กลางถ้ามันมีซ้ำเยอะก็ต้องเอาลงไปด้วยแต่ถ้ามันไม่มีซ้ำเยอะก็เอาลงตัวเดียวก็ไม่เกินสี่ตัวหรอกสามตัวสี่ตัว
้ โอ
ใช่เพ้ราะว่าของหนูมันเป็นเลขสองตัวไม่ได้ทำเลขสามตัว
ครับผม แต่คือว่าถ้ามันไม่มีเลขซ้ำเลขมันก็จะน้อยตัวกว่าเดิม
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดมันออกเมินมันก็อาจจะหลุดอย่างนี้เนาะ
กันไว้ ใช่
อืมครับถ้างั้นเอาไปกันไว้เราเอาลงไปสูตรเดิมสูตรเต็มเลยดีกว่า นะครับเพื่ออันนี้เนาะมันจะได้ไม่ต้องผิดพลาดอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับ
สูตรเต็มมันก็มีไม่เยอะไม่หลายตัวนะคะ
อืม ครับ
ใช่
โอ้สูตรของพี่ขิงนี่ก็มันเดินมาประมาณกี่งวดติดนะครับ6งวดใช่ไหม
หกงวดงวดนี้งวดที่หกเข้ารอบนั้นเป็นห้าไม่เข้ารอบนึง
ครับ อืมหก
ก็คือรอบนั่นแหละ
หก เข้า6งวดหลุด1งวดอ่า
ใช่
6งวดหลุด1งวดอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ค่ะเดินดีนะคะเนาะ
ไม่ขาดทุนนะไม่ขาดทุนนะ
ใช่
ก็ถือว่าโอเคสูตรเดินดีไม่ขาดทุนคิดว่ายังไงครับพี่ขิงงวดนี้คิดว่ามีโอกาสมาไหมตรงๆมาไหม
โอ้ยแต่
จากตาราง
จากตารางมัน บอกว่าน่าจะได้อยู่นะน่าจะตรงอยู่
เออ มันตรงตำแหน่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เออแต่ว่า
รอบนี้
เวลาสูตรไปขิงเวลามันออกนี่รู้สึกว่ามันจะออกตรงๆนะใช่ไหมออกก็
ค่ะ
ใช่
ออกตรงๆเลย
แล้วก็ไม่ค่อยออกบริเวณตรงนี้นะจะออกบริเวณเนี้ยฝั่งเนี้ยโซนเนี้ย
เออ
อืม
ครับผม
บริเวณ
โซน
ตำแหน่งขวามือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงกลางเลยก็คือตรงกลางขวามือตรงกลาง
เออตำแหน่ง ครับ ครับ ตำแหน่ง
ส่วนนี้มันจะเป็นตำแหน่งแค่เอาไว้รองเฉยๆก็คือรอง้ไว้รอง
โอ ครับผม โอ้แสดงว่า FC นี่จะต้องถูกกันเยอะมากแน่ๆเลยในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับคิดว่าน่าจะได้คนได้กันหลายหมื่นเลยดูทรงแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็อาสม
ได้ลอตเตอรี่
เออครับอาสมโลคยานี่กำลังแบบพัฒนาตอนนี้กำลัง ทำแท่นวางขององค์ปู่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำฐาน
ทำฐาน
ฐานองค์ปู่
อ๋อครับครับผม
ค่ะ
เอาก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวให้พี่ขิงได้เขียนตารางให้ดูนะครับแล้วก็จะต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะที่จะให้เล่นเลยก็คือเด่นแปด
ครับ ครับ
เด่นแปดรองก็จะมี หก กับห้า ตัวรองก็คือหกกับห้าเพราะว่าหกกับห้าอยู่ ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
อ๋อครับผมครับ
แปดมาเยอะ
แปดเน้นเน้นแปดเลยตัวงวดนี้
ใช่ตัวไหนที่เป็นเน้นๆหนูจะไว้ตรงกลาง
อืม โอ้ตัวเน้นจะเอาไว้ตรงกลางเนาะ
ใช่ตัวรองก็คือจะไว้ไม่ขวาก็ซ้าย
ครับผม
ค่ะ เด่นแปดแล้วก็ เด่นห้า
85เลขดัง
นะ
85ตรงกับเลขดังเลยนะ
ใช่ไหม
เออไม่เป็นไรนะครับ
แปดห้า
ใครหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ทันก็ถือว่าเป็นดวงนะครับท่านผู้ชม
โอเค ใช่ แต่เราจะกันไว้ ก็เป็น85 6กันไว้นะ
ครับ
นี่ก็เป็นสอง ตัดไว้ สองไป ทำ ก็เป็น86ก็ได้
อ๋อครับ
82ก็ได้ อันนี้ก็กันไว้ แต่ว่าถ้าไปห้าตรงนี้มันก็จะเป็น285
อ๋อครับโอ้ห้าซ้ำแปดซ้ำสามตัวโอ้ยเลขมีแค่สามตัวเอง
85 ใช่ แต่อันนี้มันมีเลขศูนย์ไหม
มีเลขศูนย์ไหมครับ
มี
อ๋อมีศูนย์ติดมาอีกงวดนี้ ศูนย์เป็นตัวรองใช่ไหมครับ
ใช่ศูนย์มีตัวเดียวส่วนมากแปดกับห้ามีเยอะ
อ๋อครับผม อืม
กันไว้ก็ดีอ่ะ
ครับครับผมเอาตามสูตรไปเลยเนาะ
เผื่อ
ตามสูตรไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ยังไงถ้าเกิดเราลงไม่ครบเราไปตัดออกมันอาจจะออกไอ้ตัวที่เราตัดออกก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
อืม
ดักไว้เผื่อมันออกรอบเผื่อมันออกซ้ำไม่แน่มันก็ซ้ำก็ได้
ซ้ำไม่แน่นะครับผมมันอะไรนะ852มา285อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเลข8กับเลข5จะเยอะแล้วก็มีเลข2ด้วย
ใช่
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะตามตารางตามสูตรของพี่ขิงเนาะ นะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วถ้าให้พี่ขิงจับให้นี่จะจับเป็นตัวไหนบ้างครับตัวที่เด่นๆเลยครับพี่ขิง
ตัวที่เด่นๆที่หนูชอบ
ครับ ให้พี่ขิงจับตัวเด่นให้เดี๋ยวแอดมินจะลงให้ชุดเต็มของพี่ขิงเลยนะครับในตารางเนาะ
ตัวชอบนะคะ
ครับ86
เพราะว่าหนูว่า8มันมาแรงหนูก็เลยจะ
8 มาแรงอ๋อ
ใช่จะจับคู่8อย่างเดียวเลยก็คือจับ
ครับ
8ใส่80 82
ครับ อืม
80 82 86ใช่ไหมคะ
ค่ะ85เน้น8
85เน้น8เลยนะครับ
ตัวชอบ
86 82 80 85ตัวชอบตัวเด่นตัวเน้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเป็น3ตัวก็จะประมาณ856
856
ก็ เอาแบบนี้ก็ได้ กันไว้
856กับ826
ใช่ค่ะ
อืมครับผม
ตัวชอบ
ครับ
ก็คือ3ตัวนี่จับให้2คู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้ก็กันไว้
ครับ
แต่ว่าน่าจะมา8
ครับ ก็คือว่าเอาง่ายๆว่าวิ่งรูด8ได้เลย
ถ้าจะได้ ใช่
อืมครับแต่ว่าจะบนหรือล่างเนี่ยให้กันไว้ดีกว่ากันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสูตรของพี่ขิงที่มันถูก50ตรงๆงวดก่อนนี้ก็คือว่าเราไม่ได้กำหนดเนาะว่ามันจะมาล่างหรือมันมาบน
ใช่
ให้เป็นแบบ
กันไว้
ให้เป็นกันไว้ทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตัวที่พี่ขิงอันเน้นให้เนี่ยแอดมินจะขีดเส้นใต้ปากกาสีน้ำเงินไว้แล้วก็แบบตัวอื่นที่พี่ขิงไม่ได้จับแอดมินก็จะเขียนลงไปด้วยในกระดาษเนาะเขียนลงไปแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นอันนี้ท่านผู้ชมจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นี่แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ใช่อันนี้หนูก็จับมุมแถวให้เป็นตารางแต่ว่าถ้ามันออกจริงๆมันก็จะมี8นี่แหละ
อืมครับผม
แต่ 8
หรือว่าถ้าไม่ชอบที่พี่ขิงจับก็ไปจับตัวอื่นนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไปจับตัวอื่นก็ได้ที่ชอบก็ได้จะเป็น5225ก็ได้หรือจะเป็นตัวไหนก็ได้เออ
56 65ก็ได้
เออหรือจะจับ05ก็ได้แล้วแต่มันออก 50แล้วมันอาจจะออก05อีกก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ ใช่มันอาจจะออก850รอบแล้วออก852 850ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
เออครับผมหรืออาจจะเป็น60ก็ได้นะครับงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่รอบนี้
อืม
มีกี่ตัวซ้ำกี่ตัว1 2 3 4ตัว
อืมครับผม แล้วงวดก่อนซ้ำกี่ตัวเนาะ
สี่ห้าตัวไหมว่าไหมหนูกันไว้ให้
อืม ครับผม
กลัวมันออก
งวดก่อนมี39 2ตัว แล้วก็มี0งวดนี้รู้สึกว่าจะ8นี่จะเยอะเป็นพิเศษกับ5เนาะ8นี้มี3ตัวเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวรองก็จะมี25 20 50แล้วก็60เนาะค่ะเนาะ
ใช่ แต่ส่วนมากออกตัวรองเนาะ
ครับ เออ
<laughs> ชอบออกตัวรองอ่ะ
นะครับส่วนใหญ่จะออกตัวรองนะครับนั่นแหละแอดมินก็ถึงบอกไงครับผมว่าให้กันไว้ส่วนใหญ่คนที่เข้าถูกแสดงว่าเขาซื้อตัวรองกันไว้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัดจากสามตัวก็มี
เออ
ของ เหมือนจะมีคุณพ่อ ที่เคยเป็นเหมือนแกเคยแบบ บูชาลูกแก้วอะค่ะ
อืม
ก็แกบูชาไปแล้วแหละแล้วแกก็ปังมาเรื่อยๆแล้วแกก็ซื้อเหมือนกันแกเห็นสามตัว605แต่ว่าแกซื้อ605แล้วแกก็ไปตัดเล่นสองตัวด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ
แกก็เลยได้50
ครับ
บาทโทรมาอยู่
อ๋อครับครับผม
ใช่ค่ะ
อืมแสดง
ได้ 50 บาท
ครับครับแสดงว่าก็ถูกกันเยอะอยู่เนาะ
ถูกเยอะแล้วก็ถูกของอาจารย์ที่เป็นเลข เลขธูป อยู่ในกลุ่ม
อื
อยู่ในกลุ่มมันเป็นเลขธูปขององค์ปู่มั่งมีอะค่ะ
ม เออ
ใช่ค่ะเป็นเขียนเลยว่าเขียนว่า852คือสามตัวเลยก็คือเขาก็ได้กันเหมือนกัน
โอ้สามตัวเลย
ใช่สามตัว
ถูกเยอะไหมครับพี่ขิง
เห็นเขาอยู่ต่างประเทศนะคุณแม่กันนั้นแกชื่ออะไรอะ จำชื่อแกไม่ได้
ครับ
แต่แกอยู่ในไลน์กลุ่มไลน์ใช่
ครับเขาถูกประมาณเท่าไหร่ครับพี่ขิง
เขาบอกว่าเขาซื้อ100 คูณ 100หนูไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่
100 คูณร้อย สามตัว100คูณร้อย
สามตัวแล้วก็ได้สามตัวได้สองตัว
ครับ
แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรไปกลับด้วยอ่ะ
โอ
ก็คือแก้ซื้อกลับ
สามตัว
เออ
528 582
สามตัวตรงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกสามตัวตรงแล้วก็สุก
100คูณ 100ก็45,000ประมาณนี้
40,000ป๊าด
45,000แล้วก็ได้สองตัวด้วยแล้วก็ได้ที่ว่าแบบแกเล่นอย่างเงี้ยแกส่งบิลมาให้ดูก็คือ825แล้วก็528แล้วก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยด้วยตัวกลับด้วย
เออ โอ้ เออคิดว่าน่าจะอย่างต่ำต้องมีแสนสองแสนขึ้นเออ
มีตัวด้วยเนาะ
ใช่มีโต๊ะโดนโต๊ะโดนเต็ง
ค่ะ
คิดว่าอย่างต่ำต้องมีเงินแสนนะครับเนาะเพราะมันสามตัวตรงแล้วก็
ใช่
ค่ะ
โต๊ดด้วยเออ
อืม
ได้สองตัวด้วยอย่างเงี้ย
เออ
แกได้เยอะอยู่
เลข
ครับ
เป็น
เลขธูปใช่ไหมคะ
เลขธูปค่ะเลขธูปขององค์ปู่มั่งมี
อ๋อครับ
ใช่แกเป็นเลขธูปแกลงกลุ่มถ่ายลงกลุ่ม
อืม
ถูก
อ๋อแกเป็นคนจุดเองงี้ใช่ไหมคะ
อยู่ ใช่ค่ะจุดเองวันนั้นเหมือนจะมีคนมาแก้บนหรืออะไรนี่แหละเขาจุด
อืม
แล้วก็เลยเอาลงกลุ่ม
เขาบูชาลูกแก้วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบู
ลูกแก้วอันไหนครับพี่ขิง
นี่ค่ะเป็นลูกแก้วบ้านสาวหลง
อ๋อไหนนายกขึ้นสูงๆหน่อยครับพี่ขิงอีกนิดนึงโอเค
เป็นลูกแก้วบ้านสาวหลง
อ๋อเป็นลูกแก้วว่านซาวหลง
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณแม่ท่านที่ถูกอัน852นี่ท่านบูชาไป
อัน คนที่ถูกที่ว่าอยู่ต่างประเทศอ่ะก็คือแก จุดเทียนคำ
ครับ
ค่ะแต่ว่าคนที่บูชาไปเป็นคุณลุง
อ๋อ
อีกคนนึงอันนั้นถูก 50 บาท
ครับ
แต่ว่าบูชาลูกแก้วเนี่ยแหละไปก็ถูกคนนั้นก็จุดเทียนคำเสริม โชคเสริมลาภด้วยการเทียนคำแล้วก็มีสีผึ้งแกบูชาสีผึ้งไปแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่งให้แก
ครับ
เพราะว่าแกยังไม่กลับ
อื
จากต่างประเทศแกก็มาใช่
มครับ คุณแม่ต่างประเทศแกจุดเทียนคำตลอด
ใช่ค่ะแกจุดเทียนคำทุกรอบที่เขามีการทำพิธี
เออ ครับ
เสริมโชคเสริมลาภแกก็ถูกมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
ก็เลย ก็เลยถูก3ตัวเลย เออแต่ว่าคุณลุงเนี่ยท่านบูชาลูกแก้วนี้ไปก็เลยถูก50 เออ
ลูกแก้ว ใช่ ใช่ค่ะ 50ถูกไป 50บาท
นะครับผมครับว่าถูก50ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะหลายพันเนาะ
อืม ค่ะ แล้วงวดนี้แกจะจุดอีกไหมคะ
เออ
จุดของวันที่27เดือนหน้า
อ
เดือนกันยา
ื ม
เราเริ่มจุดเทียนคำ
อ๋อหมายถึงจุดเทียนคำใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะก็คือวันที่27เดือนหน้าเดือนกันยา
อืม ครับ อืม
ค่ะแล้วคุณแม่ที่จุดธูปเข้า3ตัวเนี่ยค่ะแกจะจุดอีกไหมคะงวดนี้
กับคนที่มาจุดไม่ใช่เป็นคุณแม่แต่ว่าเป็นคนมาแก้บน
เขามาแก้บนพอจุดแล้วก็ถ่ายลงกลุ่มไป
ใช่ก็คือถ่ายลงกลุ่มให้เขาใช่ค่ะแล้วก็ไลฟ์สดด้วยอย่างเงี้ย
คุณแม่ท่านก็เลยซื้อถูก อ๋อ ครับหมายถึงจุดที่อาสมอโรคยาถูกไหมครับ
ใช่ ถูกค่ะก็คือ วันนั้นเหมือนเขามาแก้บนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแหละ
เออ
เหมือนเขาบนอะไรไว้แล้วเขาสำเร็จแล้วเขาก็เลยมาขอจุดเทียนด้วยแล้วก็มาไหว้แล้วก็มา ถวายผลไม้
ครับ
ให้องค์ปู่ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยเราก็เลยถ่ายลงกลุ่มในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์นั่นก็จะเป็นกลุ่มจุดเทียนคำกลุ่ม
ครับ ครับ
ลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็หลายคนเนาะก็เป็นร้อยๆคนอ่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าถูกแค่เยอะกี่คนแต่ว่าเขาก็ว่าได้กัน
อ๋อ แล้วแสดงว่าเลขอัน852นี้แสดงว่าอาจจะไม่ได้ถูกแค่คุณแม่ต่างประเทศคนเดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะถูกเยอะอยู่น่าจะถูกหลายหลายคนอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้โชว์ไงแต่ว่าส่วนมากคนโชว์ก็คือถูกแบบบูมแบบเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ เออก็คือถูกเป็นแสนเงี้ยเขาก็เลยมาบอกอย่างงี้เนาะเออครับแต่คนถูกน้อยๆเขาอาจจะไม่แสดงตัวอย่างงี้แต่อาจจะถูกอยู่เพราะว่าคนเห็นเยอะถูกไหมครับพี่ขิง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ เยอะค่ะในกลุ่มเป็นร้อยคน
โอ้ก็คือในขณะที่ไลฟ์สดตอนนั้น
ใช่ ก็น่าจะ ใช่
มันเลขธูปมันได้852ตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ตรงตรงเลย852ต้อง
อื
มันมีอยู่มันมีเลขอยู่
ม
ค่ะ
อ้อ
ใช่
อ๋อครับครับผม
แล้วเขาก็ถูกกัน
เออ
แต่ว่าคุณแม่ต่างประเทศนั้นถูกเยอะแกถูกแล้วคุณร้อย
ครับ
ไปกลับ
อืมครับครับผมเอาสมมุติถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะบูชา
ลูกแก้ว
ลูกแก้วว่านสาวหลงหรือว่าอยากจะจุดเทียนคำนะครับผมก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินหรือว่าเบอร์โทรพี่ขิงได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะลงมาให้ท้ายคลิปก็คือว่าเดือนนี้ไม่มีจุดถูกไหมครับ
เดือนนี้ไม่มีค่ะเป็นเดือนหน้า
เออครับผมแต่ว่าก็คือลูกแก้วนี่บูชาได้เนาะ
บูชาได้ค่ะบูชาได้แอดมินเป็นคนตอบอยู่หลังบ้าน
ครับ อืมครับครับผมนะครับก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะครับยังไงก็ที่มาขอแนวทางพี่ขิงในวันนี้ก็คือว่าอยากให้ FC ทางช่องนี้มีโชคมีลาภด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ขิง
ใช่ค่ะ
อืมสูตรพี่ขิงนะที่ว่าทำมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือตั้งใจทำมาแบ่งปันโดยตรงถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เออนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้เนาะโค้งสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะได้มาย้ำแนวทางพี่ขิงอีก
อืม
นะครับเพราะว่า อาจจะมาย้ำด้วยว่าอาจจะมีความฝันเพิ่มเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดคนปล่อยเลขมาแล้วเลขจะถูกส่วนใหญ่จะฝันดีนะ เมื่อคืนแอดมินก็ฝันนะฝันว่าขี่รถมาอโลคยาบอกทางเขาบอกให้เข้าอาสมอโลคยาป้ายอยู่ตรงนั้นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับ
ใช่
นี่ไงทะเบียนบ้านอโรค
อืม
เออทะเบียนบ้านอะไรครับ
ยา
อ่า หนูจำไม่ได้หนูจำ
อะไร 52หรือเปล่า
265
เออ
ประมาณนั้น
เออมันจะออก
นี่ตรงกันกับสูตรพี่คิงเลย
อื
256ก็มี
ม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปจับเอาในเลขตาราง
ใช่มี 265ก็ได้652ก็ได้ได้เหมือนกัน
265 เออครับ ทางงานให้ FC จับ265ด้วยนะครับเพราะว่าแอดมินไม่ได้จับให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จับ265ด้วยก็ได้นะครับ3ตัวเนาะเพราะมันเป็นอันเลขอสมโรคยาถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเอากันไว้ก็ดีเนาะกันไว้สักตัวหนึ่งนิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายเผื่อ ผู้หญิงคนนั้นมาจุดธูปอีกเนาะจะได้มาตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมในช่องด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อืม ครับถ้ายังไงถ้าอัน FC ท่านนั้นนี่มาจุดธูปหรือว่ามาขอองค์ปู่อีกมาอะไรยังไงก็จะได้แบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมลงช่องเนาะพี่ขิง
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับ
ให้ท่านผู้ชมกดรอไว้นะคะ
ครับผมก็คือเรื่องจุดเทียนคำก็คือจะจุดเป็นเดือนหน้าใช่ไหมครับ
เดือนหน้าค่ะเป็นของเดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้า
วันที่ 27ใช่ค่ะเราสามารถลงชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ครับครับผม อ๋อครับผมก็คือสามารถลงชื่ออันลงชื่อลงนามเทียนคำไว้เลย
ใช่ค่ะ ได้
นะครับได้เลยเนาะเพราะว่าถ้าไปรอใกล้ๆวันบางทีมันอาจจะไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันมีจำกัดเทียนมันมีจำกัด
อืม ครับครับผมก็คือเดือนหน้านะครับก็คือรอบก่อนนี่มันมีแบบสถานการณ์ไม่ดีเนาะก็เลยทำให้คนอาจจะมาน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เลขวันนั้นจุดเลขธูปไปออกต่างประเทศ3ตัวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
เลขธูปใช่
287 ครับ
ออกเลขธูป
สังเกตจุดที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่องค์ปู่ท่านไม่ค่อยพลาดองค์ปู่ท่านจะให้ตลอดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอย่างนี้ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขิงมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขิงครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพี่ขิงนะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม
500เท่าไหร่นะคะ มันคืออะไรเอ่ย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์
แล้วทำไมแกไปส่งนู่น
เป็นเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมเนาะ 0653533932นะครับท่านผู้ชมเนาะเผื่ออยากติดต่อสอบถามนะครับผมลูกแก้วนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เอ่อ